น้องเต็มที่เลยพูดเต็มที่เลยพูดกันเต็มที่อะไร แต่ไม่รู้แรงได้เท่าไรอะไร เนาะวันนี้มาบรรยายท่านทั้งหลาย ในหัวข้อว่าใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ถามก่อน โยมว่าเศรษฐกิจดีไหม อย่าตอบอย่าตอบดีกว่า นะ เขาถ่ายไว้ด้วยติดรางมาทั้งหมดนั้น อยู่เฉยๆเศรษฐกิจดีไม่ดีคุณโยมไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบยิ้มพอ ท่านนายก เศรษฐกิจดีไหมท่านนายกว่า ไม่อ่านตอบ นายกว่าอย่าเสียงหวาวะ ให้เสียงภาษาไทยโดยไม่อุ้นว่าแกว่านะ ไม่เป็นไรคุณโยม เศรษฐกิจดีไม่ดีเนี่ย ไม่รู้ โยมเนี่ย รู้ดีกว่าพระแต่จริงๆพระรู้มากกว่าโยม เศรษฐกิจดีไม่ดีพระไม่ต้องเปิดโทรทัศน์ พระไม่ต้องประหยัดวิทยุพระต้องไม่ต้องไปซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านเปิดชั้นโยมรู้เลยว่าเศรษฐกิจไม่ดี เอาโยมว่าจริงไม่จริงอ่ะ เมื่อก่อนเราหยามผลไม้วันนี้เรียนยุงยุงเท่าด้วย หน้าผลไม้ปีที่แล้วเปิดตาเล็ดล่อทั้งชั้นเลย ทุกชั้นแหละก็เศรษฐกิจมันไม่ดีอะยุงดีๆขายก่อนนะ เห็นไหมเราโยมไม่เห็นอาตมายังพูดพอถึงเวลาถึงหยามลงกงนี่ท่านเราสมบงอาจจะไม่เข้าใจคำว่าหยามเนี่ยแปลว่าฤดูกาล ฤดูกาลของลงกงนะ อยู่เห็นไหมอะ มาถวายพระเป็นช่อไหมไม่ที่ถวายพระลูกล่วงเพ ไอเราก็อยากรู้แล้วเนี่ยอาตมาถามโยมแล้วทำไมเอาลูกล่วงมาท่านไม่รู้ลูกล่วงมันลืมต้น ไอ้ที่เป็นช่อเปรี้ยวอยู่เลย ที่จริงไม่เป็นช่อขายเน็ตแล้ว เอาลูกล่วงให้เราเนี่ยท่านทั้งหลาย อยู่ยังไงให้มันมีความสุขอ่ะ คนมันมีทุกข์กับความอยากนี่ โยมจำคำนี้ไว้ทุกข์มากอยากมากทุกข์มากอยากมากทุกข์มากไม่อยากไม่ทุกข์เลย โยมจำคำนี้ไว้อยากมากทุกข์มากอาตมาชอบเลยแต่ว่า ชอบการบริหารจัดการของโรงเรียนนี้เมื่อกี้เห็นไหมโอ้โหโขนเห็นไหม ขวิดหัวเลยไม่ใช่ตีลังกาธรรมดาขวิดหัวไปเลยอะตีจนหัวหลุดเลยอะ โอ้โหหนุมานยกขาทศกัณฐ์ไปขึ้นตรงนี้ ลุ้นกันแค่ตายเยี่ยวเหนียวหมด ตอนเห็นไหมอาตมาไปข้างหลังโอ้โหเขาแต่งตัวกันแต่ละคนท่านทั้งหลายท่านต้องตบมือให้เด็กให้มากกันถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นข้างในใส่แพมเพิร์สเพนะนั้น หมายความว่าหนุมานนะขี้7 รอบแล้วนะ หนุมานนะขี้7 รอบแล้วทศกัณฐ์เบ่งจนหน้าเขียวมันแล้วยังไงไหมอะ เนี่ยเวลามาอาตมาชอบเลยเด็กกันแต่ไม่อยากบรรยายให้เด็กฟัง เวลาโรงเรียนเขานิมนต์เนี่ยอาตมาถามก่อนว่าบรรยายให้ใครฟังถ้าบรรยายให้เด็กฟังไม่เอาเลย เคยไปบรรยายเด็กอนุบาล เด็กมันเยอะทีแรกมานั่งไกลพอนั่งไกลเราบายใจแล้วไงนะสักพักหนึ่งครูว่าที่ไม่พอขยับมาเลยเด็กถอดขึ้นมาด้วยมาอยู่หน้าโต๊ะเราแล้ว บรรยายได้สักครึ่งอยู่ใต้โต๊ะแล้ว 3-4 คนดึงวนกันนะดึงวนดึงสะบงไอเราก็ปากก็บรรยายตีมีถีบไปด้วย สักพักหนึ่งเด็กใต้โต๊ะมันบอกเห็นไหมกูบอกแล้วว่าพระเล่นกับเราแล้วเร็ว แค่ตายอาตมาคนเดียว เนี่ยก็เลย ไม่ค่อยรับบรรยายเด็กอนุบาล วันนี้มาบรรยายท่านนี้รู้สึกดีใจ แล้วท่านฉลาด อาตมาว่าฉลาดนะ ท่านดูการจัดดอกไม้ก็รู้แล้วว่าฉลาดจริงๆแล้วนี่ถ้าท่านนายกก็เหมือนกันหรือว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเวลาไปบรรยายอย่าดอกไม้ตั้งข้างหน้าคุณได้ ไม่ดีเวลาถ่ายรูปมันถ่ายหน้าเรากับดอกไม้นะ เวลาไปโพสต์ โอ้โหหลายคนคอมเมนต์เลยแล้วพระปิยะตายแล้วเหรอนั่นนะ เวลาถ่ายแต่เรากับดอกไม้ละเหมือนรูปหน้าโลงอะไรโยม อาตมาถ้านั่งบรรยายดอกไม้อย่าไปข้างเสียอะไรไม่ได้ นี่พูดให้เราฟังแล้วเศรษฐกิจมันไม่ดี อยู่ยังไงให้มันมีความสุข หนึ่งเลยท่านทั้งหลายคนใต้นะว่าหนึ่งอยู่อย่าเวอร์ บางคนเวอร์ที่ตาย เห็นเพื่อนใจอยากใจ เห็นเพื่อนใส่ทองอยากใส่ทองทองที่ใส่บางคนยังผ่อนไม่หลุดเตีย <laughs> ยังผ่อนไม่หลุดเตีย เดือน 10ก็ไหนมาเดือน 10เดือน 10เป็นงานทำบุญใหญ่ของภาคใต้เดือน 10คนไปวัดทุกคนใส่ทองหมดเลย แต่ละคนไปงูปล้องทองมันคอเหลืองไหม พอเดือน 11ปั๊บเป็นไงไม่มีทองแล้ว ถามอะไรทองไปไหนอะใส่ไม่ได้คันคอ จริงๆไม่นะอยู่โรงรับจำนำหมดแล้ว เนี่ยพูดให้เราฟังเมื่ออยู่ในเศรษฐกิจไม่ดี เราเองต้องหนึ่งใช้ชีวิตแบบธรรมดาเรียบเรียบไง แต่เราติดเรียบไหมอ่ะ ไม่ติดเรียบยิ่งภูเก็ตกลางคืนไม่มีเลยมีแต่กลางวัน แจ้งทั้งวันทั้งคืน อาตมาเมื่อก่อนมากันมาภูเก็ตมาช่วงนี้มาบ่อย โยมคนนั้นเมื่อกี้เนี่ยพบอาตมาแกพูดอย่าเห็นแต่ในคลิปในโทรศัพท์ไม่เคยเห็นตัวจริงทีเมื่อในโทรศัพท์แลแกเนาะแลตัวจริงก็แกหวาหลาวะนะ อย่าโมโหกันนะอาตมาแต่เดียว แต่พูดให้เราฟังท่านทั้งหลาย ในวันนี้อาตมาพูดไม่นานเพราะว่าท่านพระมหาสมปองกับท่านพระอาจารย์อีกรูปนึงก็มาไกล ไปฉันข้าวที่ไหนอาจารย์วันนี้แหลมหินโอ้ยอดแหลมหินนะ อะไรนะเห็นไหมโรงเรียนรักไม่ใช่เท่ากัน รักไม่ใช่เท่ากัน มาสมปองฉันแหลมหินอาตมาฉันบ้านศพแกวัด เห็นไหมอ่ะความไม่เท่าเทียมกันของสังคมเนี่ย พูดเล่นนะไม่เป็นไรเราคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ ไม่เป็นไรเมื่อกี้ถามอาตมาแล้วว่าของท่านนี้ต้องไหวเท่าไรอย่าวะ อาตมาว่าอย่าถามพระพนันนะ พระนี่อย่าถามว่าไหวเท่าไรพระมีสามอย่างที่น่ากลัวหนึ่งสตรี ผู้หญิงนี่พระอย่ามองจะไม่จำเป็นรองอย่ามอง อาตมาถ้าผู้หญิงเดินผ่านหลับตาเสีย ทำใจไม่ได้กันปล่อยผู้หญิงปั๊บเลปฏิทินเลวันศุกร์ทันทีเรา ยังเล่าให้ท่านฟังเป็นเรื่องหนุกๆว่าอาตมาไปเรือนจำอยู่กันแม่ที่เล่าให้โยมฟังนะอุไปเรือนจำท่านจำเอาไว้มันแปลกชีวิตนี้อาตมาพูดประจำถ้าคนภูเก็ตเคยฟังอาตมาอาตมาจะพูดให้ฟังประจำพระมหาสมปองฟังทันไหมอะ ทันนะ อันนี้พูดแบบไม่เร็วแล้ววัน ไม่เร็วแล้ววันนะ เร็วไหมไม่รู้แต่ว่าเร็วไหมโยมว่าเร็วไหม ไม่เร็วเลยนะคนบ้านเราเขาเข้าข้างกันนะ หน้าโมโหตั้งแต่แหลมหินแล้วนะ นู่นฉันปลาพงอาตมาฉันปลากล้วยแก้ตายแล้วอ่ะ ตามหลวงพี่องค์อาหารใต้มาโอ้โห อร่อยมากเลยอร่อยมากเลยอร่อยมากเลยแต่หอยนั่นเนี่ยไม่รู้ทำไมไอ้ที่แหลมๆมันฉันยากแทงปากว่ะแรงๆกินตีนหอยจากตีนแล้วเมื่อกี้ บางอย่างมันไม่จะได้นี่นะบ้านเราอะนะเนี่ย พูดให้เราฟังว่า ท่านทั้งหลาย หนึ่งเลย ต้องถามก่อนว่าความสุขเราคืออะไร ต้องถามก่อนเลยว่าถ้าพระจะบรรยายต้องถามก่อนเลยว่าความสุขเราคืออะไร หนึ่ง การมี necessary ใช้ครบมีความสุขไหม ไม่ใช่ เมื่อก่อนโยมไม่มีโทรศัพท์โยมอยู่ได้ไหมอะอยู่ได้เดี๋ยวนี้อยู่ได้ไหมอะไม่ได้ ตื่นตีหนึ่งแลก่อนใครกี่ไลแล้วอะ ตื่นตีหนึ่งเลยคนแก่ๆบางคนตื่นตีสามหัวรุ่งไม่ที่ทำเลยส่งไลน์เต็มทั่วมาแล้ว สวัสดีตอนเช้าเช้าอะไรตีสองส่งแล้วเช้าอะไร นอนไม่หลับรบกวนเพื่อนแล้ววัน บางคนอะไรมาเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไปเศรษฐกิจเปลี่ยนไป ท่านถามท่านคำเดียวท่านว่าโลกเปลี่ยนไปหรือว่าใจเราเปลี่ยนแปลง ท่านว่าอะไร เอาเฉยๆนายกลาวะเนี่ยเอา นายกว่ากูอยากเปลี่ยนตอนนี้ คนอื่นก็เองถามแต่กูคนเดียวเลย นายกว่าโลกเปลี่ยนไปหรือว่าใจเปลี่ยนแปลง ไปพร้อมๆกัน นายกบอกไปพร้อมๆกันท่านจำไว้จริงๆอาตมาว่าโลกไม่เปลี่ยนนะโลกยังวงกลมเหมือนเดิม แต่เรามันเปลี่ยนไป เราเปลี่ยนไปเยอะ แม่ติดหนังลูกติดเกม ท่านดูจังหวัดสุราษฎร์ธานีพ่อเป็นตำรวจไปห้ามลูกไม่เล่นเกมลูกแทงตายเลย แม่ของเด็กผู้ชายคนนี้ที่แทงตายโทรอาตมาอยากให้ท่านมาเทศสอนเด็กหน่อย เนี่ยตอนนี้ประกันตัวมาแล้วจะให้มานั่งหน้าธรรมะสอนเด็กอาตมานึกทันทีเลยขนาดพ่อมันยังแทงเราทีเหลือ อาตมาบอกโยมว่ากิจนิมนต์เต็มแล้ว ไม่ได้โยมว่าอย่าไปเลย พ่อมันห้ามเรื่องเกมมันจะแทงตาย โยมคิดแหละแต่เราไปห้ามมันตา7-8 รูหมดในตรงนี้ แต่ว่าถ้าอาตมาถูกแทงตายบนธรรมะศพต้องคลุมธงชาติเพราะถือว่าตายในหน้าที่ เอานะนี่พูดให้เราฟังเห็นไหมคุณโยม ถามก่อนนะว่าความสุขมันอยู่ที่ไหน ความสุขมันอยู่ที่ไหนอะคุณโยม ความสุขอยู่ที่ สิ่งรอบข้างไหมไม่ใช่ อาตมามาจากบ้านที่จนเราอย่าเรียกว่าจนต้องเรียกว่าโคตรจน แตงจีนรู้จักแตงจีนไหม ท่านมหาสมปองรู้จักแตงจีนไหมแตงจีนมันจะคล้ายๆกับแตงโม ที่จริงคืออันเดียวกันนะเนี่ย แตงโมหนึ่งลูกมาก่อนพาปั๊บ พ่อแม่ลูกนั่งเอาช้อนตักแตงโมกินกัน แตงโมซีกเดียวมีความสุขทั้งบ้าน เดี๋ยวนี้ได้ไหมคุณโยม ไม่ได้ แตงโมนี่ไม่กล้าตักแล้วเดี๋ยวนี้หวานเป็นชิ้นเป็นชิ้นเมื่อก่อนแตะจนเหลือเยื่อแดงๆติดขาวๆเก็บไว้อีกไปลิบแกงเลียงกับเคย เดี๋ยวนี้ได้ไหมอ่ะไม่ได้ แป๊บเดียว KFC แป๊บเดียวพิซซ่า แป๊บเดียวนั่งตามร้าน นั่งกิน มารองตอนธนาคารยึดบ้านด้วยรองเรา ชีวิตเราโลกไม่ได้เปลี่ยนแต่เราเปลี่ยน ไปเยอะ เลี้ยงลูกอาตมายอ ฝึกเด็กต้องฝึกตั้งแต่อนุบาลนี่อย่าไปฝึกตอนใหญ่ตอนโต เขาบอกว่าไม้อ่อนยังดัดง่ายไม้แก่มันดัดยาก ก่อนหน้านี้อาตมาไปโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญา ไหนคุณครูที่มาจากเทศบาลปลูกปัญญามีไหม มีไหมอาตมาไปเทศวันนั้นงานทอดผ้าป่านะวันนั้นทอดผ้าป่าไปเทศ เขาบอกว่า ต้องสอน อาตมาพูดว่าให้พ่อกับแม่อย่าเลี้ยงลูกด้วยเงิน เดี๋ยวนี้เราเลี้ยงลูกด้วยเงิน ไม่ได้เลี้ยงด้วยคำสอน คุณครูไหนใครเคยเป็นคุณครูแล้วตอนนี้เกษียณแล้วชูมือให้พระดูหน่อย ครูที่เกษียณแล้วมีไหมคุณโยม มีไหม คุณครูยุคเก่าๆมีไหม คุณครูยุคเก่าๆนะเอาชูมาหนึ่งคนไม่เป็นไรคุณครู คุณครู โยมด้วย เมื่อก่อนถ้าถูกครูตีที่โรงเรียนนะกลับไปบ้านกล้าบอกแม่ไหมอะ บอกแต่ถูกทุบเทิมหลาววะเนี่ย อาตมานี้เมื่อก่อนเป็นคนซนบ้านเราเรียกว่าด้อนนะ ครูเม็ด เอวเขียวหมดเลยครูเมื่อก่อนไม่ต้องใช้ไม้ใช้มือเนี่ย จับเข้าไปเนี่ยหมุน ไอ้หมุนนี่เจ็บแล้วมันเจ็บดึงขึ้นหลาว บ้านเราเรียกว่าเม็ดทึก เก็บกลับบ้านจบไม่หาตอบถ้าบอกถูกตีหลาวว่าด้อน เด็กเดี๋ยวนี้เป็นไงคุณโยม วิ่งชนอะไรสักอย่างหัวแตกผู้ปกครองไปด่าครูถึงโรงเรียน โรงเรียนหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ห้ามตีนักเรียนเลยถ้าตีถูกเสียตังค์นะ โอ้โหอาตมาโชคดีแล้วที่บวชเป็นพระนะถ้าเป็นครูต้องขายที่ให้อะ <laughs> ไม่ได้หรอกมีเด็กคนหนึ่งนะ เดินขึ้นวัดมากับกองมัน กองมากับกองมันขึ้นวัดพอเห็นพระหล่อลิ้นแว่แว่ ตอนอยู่กับกองอาตมาไม่ว่าเราจะสักพักกองมาปาก เจ้าพระไว้การอย่าเข้าห้องน้ำแป๊บโอ้กองมันปล่อยมันล่อลิ้นอาตมาเม็ด พอล่อลิ้นเม็ด อาตมาเอาแต่ล่อลิ้นเลยนะไม่ได้ตายทุกวันนี้ พอกองกลับมาไม่หานล่อ บอกว่าไหว้พระไอ้ลูกกราบสวยอย่างแรงเลย ของมันพูดกับอาตมาเลยอาจารย์นี่เก่งจริงๆสอนเด็กแป๊บเดียวรู้เรื่องเลยอ่ะ ตอนนั้นนะรู้ไหมแม็กเอวเขียวไปหมดแล้วตอนนั้นนะ ท่านเห็นไหมอ่ะเนี่ยความสุขจริงๆความสุขไม่ใช่ต้องไปหาใครเนี่ย อาตมาคนหนึ่งอาตมาเป็นคนที่ไม่ซีเรียสไม่เครียดกับชีวิตเพราะอาตมาบอกว่าความสุขอยู่ที่ตัวเราสุขหรือทุกข์เกิดจากใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจท่านอยากได้เป็นทุกข์หรือสุขนา เราต้องคิดว่าเราอยากได้สุขหรือทุกข์ แต่คนโดยส่วนใหญ่อยากได้ความสุขแต่ไปสรรหาความทุกข์เข้ามาแทน โยมจำคำพูดนี้ไว้คนโดยส่วนใหญ่อยากได้ความสุขแต่กลับไปสรรหาความทุกข์เข้ามาแทน ใช้ชีวิตเหมือนพระเศรษฐกิจแบบไหนก็สบาย หนึ่ง ชุดก็ไม่ต้องเยอะ ชุดกินชุดเที่ยวชุดเดียวกัน งานไหนก็เท่านี้ ไม่เคยเปลี่ยนเดียแต่มาไม่เคยเปลี่ยนเดียนี่ สบายของโยมอ่ะไม่ได้ ถ้างานแต่งไปชมพูทั้งแมทเลย ชมพูหมดนั่นถ้าพ่นผมได้พ่นนั่น ไปชมพูงานศพดำหมดเลยรวมทั้งผิวตัวเองด้วย ดำไปหมดเลย แต่ถ้าใช้ชีวิตเหมือนพระพระไม่ต้องเปลี่ยนชุดมาก เห็นไหมวันนี้อาตมามานะย่ามชมพูรองเท้าชมพูให้เข้ากับโรงเรียน นี่ถ้าพ่นวอนได้พ่นวอนแล้วอะ ให้มันเข้ากับโรงเรียน แต่ว่าอันตรายถ้าใช้สีชมพูนี่ส่วนใหญ่เขาว่าไป พอเห็นปั๊บมึงเชื่อกูปลานี่ตุ๊ดหลาวไว้ในตัว เห็นเราใช้ชมพูปั๊บตุ๊ดทันที ไหนคุณโยมภูเก็ตใครเคยไปวัดบางเสียดแล้วชูมือขึ้น โบสถ์อาตมาสีอะไร โบสถ์สีชมพูไหม ใครเคยไปวัดบางเสียดจะเห็นวัดบางเสียดจะมีโบสถ์สีชมพู เราชอบอ่ะ สีอะไรก็ได้โยม อาตมานี่ถ้าตายอะนะสั่งโยมมาแล้วดอกไม้ในงานต้องชมพูขาวอย่างเดียว อย่างอื่นไม่เอาเอาแต่ใครทำดอกอื่นลุกขึ้นมาหลอกให้ตาย สั่งเอาไว้แล้ว แล้วอาตมานี่ท่านทั้งหลายเดี๋ยวนี้เวลาไปไหน อาตมาไม่กลัวตายแล้ว เมื่อก่อนเคยกลัวตาย ตอนหลังอาตมาไม่กลัวมันมีอยู่ทีหนึ่งสองคนผัวเมียมารับอาตมาไปเทศ อาตมานี่เวลาเขามนเทศจะถามเขาประจำเลยมารับเองหรือให้ไปเองให้ไปเขาจะบอกเดี๋ยวไปรับอาตมาถามเลยมารับกันกี่คนนะ ถ้าสองคนผัวเมียไม่ต้องมาเดี๋ยวรับไปเองรำคาญมันนั่งรถกันในรถ ผัวขับเมียนั่งข้างเรานั่งหลังเลย พอผัวจีแซงเมียทุบมืออย่าแซง รถหลังตามมาเร็วทั้งเพ เมียโมโหชี้หน้าด่าผัวมึงนี่ขับวันนี้นะเดี๋ยวนะกูจ้างพวงมาลัยตายโหงไปทั้งคัน อาตมานั่งอยู่หลังนึกในใจจะตายทั้งคันเรากันนะเนี่ย หันไปบอกผัวกับเมียโยมอย่าทะเลาะกันตาแล้วใจเย็นๆอย่าให้ตายทั้งคันเลย ที่พูดแล้วว่าตายสองคนผัวเมียก็พอแล้ว พอจักพักหนึ่งสามีไม่ยอมพอเมียด่าผัวขายหน้าแล ผัวทำหน้าขึงขังเลยหน้าเขียวแรงกว่ายัดทศกัณฐ์เมื่อกี้แล้วฮัน หันไปที่หน้าเมียมึงเก่งแรงเหรอ ถ้าเก่งแรงขับเองเอา โอ้เมียนี่พอพูดมานั้นเมียคุ้นใหญ่เลยเอามือตบหน้ารถถ้าขับเป็นขับแล้ว อันนี้ขับไม่เป็นหันตามพระอาจารย์ขับเป็นไหมอ่ะ ตัวลามมาถึงเรา เนี่ยนั่นเองนะอาตมาเนี่ยบอกว่าทุกอย่างมันคือความสุขเศรษฐกิจไม่ดีไม่ต้องใส่ใจอะไรมาก ก็ใช้จ่ายพอประมาณวิธีการบริหารทรัพย์เนี่ยศาสนาเราสอนชัดเจนหนึ่ง ฝากออมสิน จะไปฝากธกส.กรุงไทยฝากอะไรก็ไม่ว่า แต่เราคิดไว้ก่อนว่าคำว่าฝากออมสินก็คือเมื่อก่อนเราหยอดป้องตายใช่ไหมคนโบราณเรียกป้องตายใช่ไหม จริงๆหาตายไหมพอหมดตังค์วัดป้องนั้นแตกเลย แต่เราเรียกว่าป้องตายก็คือกระปุกออมสินคนใต้เรียกป้องตาย ใส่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 นั่นคือการฝากมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าใจลงให้มากจะยากนาน แล้วทำไมต้องไปใช้ชีวิตให้มันเวอร์วังอลังการนะทีเดียว อยู่ธรรมดามีความสุขที่สุด ใช้รองเท้าเก่าๆยมดูได้ไหมเจ้ รองเท้าเราไม่ต้องผู้หญิงอีกโอ้ยโหดร้ายแรง กว่าจะออกจากบ้านได้หมุน360องศา ดูตั้งแต่รองเท้าเข้ากันไหมกับผมเกือบกับรองเท้าตรงกันแล้วมัน เข้ากันไหมอ่ะดูที่ตาปากดูเรียบร้อยหมด เนี่ยพูดให้เราฟังแล้วไม่พอหมุน 3-4 รอบหมุนแล้วหมุนอีกเดินออกมาหน้าบ้านเอ๊ะเปลี่ยนคอเกือกดีกว่าไม่ร้อยเลยกลับเข้าไปใหม่กว่าที่ได้ออกจากบ้านเที่ยงพอดี กว่าที่ได้เอาข้าวไปวัดกับข้าวบูดพอดีนะยัน แล้วโมโหอยู่บางคนนี่ คนแก่นี่ใจร้อนไหมโยมมา ใจร้อนไหมใจร้อนยิ่งแก่ยิ่งใจร้อนนัดลูกไปตี 8:30ลูกมาตี 9ไม่ไปแล้ววัด ทำแดกแล้ววัด ไม่ต้องไปมันมาแล้ว ไม่ต้องไปแล้วพอกันแค่นี้ พอตอนเย็นเดินมาที่วัดมาเล่าให้ฟังที่มาแล้วนี่แกวัดมันมารับจ้าไม่ต้องใจนัวมันเนี่ย อาตมาถามเดี๋ยวใครไม่ได้กินนะมารู้ไหมโมมัน โมโหลูกไล่อด บางทีรำคาญกันนะบางทีเหนื่อยเหมือนกันนะนี่พูดให้เราฟังเอากลับมาเรื่องเศรษฐกิจบอกว่าหนึ่งฝากออมสินสองฝังดินไว้ วันนี้ ท่านยอมสละเงิน ท่านนายกท่านเจ้าหน้าที่ต่างๆนะเยอะแยะอาตมารู้จักไม่หมดหรอกเพราะอาตมามาจากบางนา อาตมาไม่ค่อยได้เข้ามาภูเก็ตมากท่านทั้งหลายที่นั่งเก้าอี้หลุยก็เป็นบัตรพิเศษ ข้างหน้าเก้าอี้หลุยนี่1,000นั่นถ้าท่านให้100,000นั่งนี้เลยยังจริงๆนะ นั่น1,000นั่นก็ล้าน100,000นั่งนี้ ถ้า1,000,000ตามไปที่วัดเลย คืนนี้แหลงกันบางเลย ไม่พักนอนกันทั้งพระทั้งโยมเอานะ ได้ช่วยกันนะ